น้องท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่กำลังรับชม ทางช่อง Sawai ฟรีสไตล์สำหรับวันนี้จะพา ไปชมบรรยากาศทางพุ่นละอำเภอชายแดน ว่าเดี๋ยวพบกันหลายมื้อหลายเว็นไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง
เขาก็จิถอกแล้วเว้ย
ระหว่างวันที่ห้าถึงหก
บ่ได้กินดอกเขานี่
ตุลาคม มีพายุลูกใหม่มาอีกพี่น้อง
มันล่มคือแต่มันล่มเนี่ยสุด
หลังจากบัวลอยพัดผ่านไป
สุดข้างหน้าล่ะ
ทำความเสียหายน้ำท่วมหลายหม่องหลายบ่อน
มื้ออื่นมื้อฮื้อกับพายุเข้า
ที่ประมาณที่สี่ที่ห้าที่หกมาอีกลูกใหม่แล้ว ชื่อว่าเม็ดโมเม็ดโม เป็นพายุโซนร้อนโซนฮ้อน ประมาณที่ห้าที่หกเดี๋ยวบ่เข้าใกล้ไทยดอกเข้าหุ่นเวียดนามฮานอยหม่องเก่า เกาะไหหลำ สำหรับพายุเม็ดโมเตรียมมาแล้วพี่น้อง มีผลกระทบที่ไทยบ่มากมาย พายุปะทะกับลมหนาวพร้อมช่วงนี้ ลมหนาวกำลังจะมาแล้วพี่น้องต้นเดือนตุลา จะเข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวแล้ว ขณะนี้กำลังเดินทางมุ่งสู่อำเภอน้ำยืนเด้อพี่น้อง ไปตอนเช้าตอนเที่ยงเขานำกัน ขณะนี้ มันที่ ที่เขานำกันนะพี่น้อง โอ้ยมันประจักษ์บุดแม่งเอ้ย
ไปโดนเติบมันก็จะบ่ฮ้อนมัน
อืม
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ก็สิมาตกไม้บานตกไม้แล้วว่าจังสิขอหนาว
งอกก็บ่มี
โอ้เล่นยาขยาแล้วเว้ยเสียน
บนถนนสายยุทธศาสตร์สองหนึ่งเจ็ดหนึ่งสายเดียดน้ำยืน ขณะนี้กำลังมุ่งหน้าสู่ชายแดน จากนี้ไปก็บ่ไกลก็ฮอดชายแดน น้ำยืนเขมรแล้วพี่น้อง จุด ดุเดือดกันหม่องนี้ละพี่น้อง ถนนเส้นนี้มีรถพ่วงแล่นหลายหลาย เพราะเป็นถนน รถ พ่วงแก่หิน ลงโม่หลายอำเภอน้ำยืน นาให้มันก็มันสำปะหลังนาเนี่ยแก่หิน สวนไปสวนมาอยู่พี่น้อง สำหรับช่วงนี้ก็ยังบ่เป็นที่วางใจปานใดเด้อ สถานการณ์ก็ยังถือว่าบ่ทันปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังห้าสิบห้าสิบต้องฟัง ไปแต่ละมื้อแต่ละมื้อแต่ละเว็นไปเรื่อยๆพี่น้อง บางมื้อก็ปกติบางมื้อก็มีหยอกๆกันแหน่ สำหรับฝั่งใต้มันก็ได้ แต่มันมักหยอกมักกวนเนาะ
ฟลูเอนเซอร์
อันนี้ก็เส้นทางยุทธศาสตร์
มีผู้อยู่บ่เฮ็ด
นี่เด้ที่อันเล่านะต่ำๆนี่พวกเขาขวามือนี่นี่
ก็บ่ไกลจากชายแดนปานใดดอกพี่น้อง
นี่อินฟลูเอนเซอร์นี่นะ
แถวนี้ออกเป็นพื้นที่สีแดงเบิดนั่นแหละ
นี่ต่ำๆนี่แหละ
ช่วงอพยพ
แม่ต้อยวนคนน้ำยืน
เขตอำเภอน้ำยืนทุกหมู่บ้านทุกตำบล
อินฟลูเอนเซอร์น้ำยืน
ย้ายออกจากนี้
ผู้ติดตามหาแสนกว่าวันนี้
รัศมี
ไกลมาแล้ว
สี่สิบห้าสิบกิโลเมตร
หลังนี่ละ
ต้องออกจากพื้นที่ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นว่าปกติอยู่ช่วงเช้าๆสามโมงเศษๆรถก็หลายหลายถนนสายนี้รถพ่วง หลายแฮง แก่หินบรรทุกหินลงโม่
เคยกลับไปที่หนึ่ง
บ่มีเลยอย่างนี้
เอาไปชมบรรยากาศ
บูมันเบิดแล้วบ่
ในมื้อนี้
อ่า
มื้อนี้ไปอำเภอหลายมื้อหลายเมืองหลายไปครั้งแล้ว
ทานยาเล จันตาย
มา
ทานหมา
อยู่ดีมีแฮงปกติดีบ่
ปืนใหญ่ยิ่งเหนือตะก่อน
เนี่ย
ทำให้สองบก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เป็นปืนอัตราจรมันบ่มีที่มีทาง ยิงอยู่นี่แล้วไปยิงอยู่หุ่น
ยิ่งโป่งเรื่องไปมองไม่ไปเรื่อย
แม่ลากแล่น
ไปมองได้สัตว์ทั้งข้าสัตว์เทียนเบิด
เออ
ตั้งกระสีปิว
โอ้ยงามนี่เขามีแต่ก่อนวันบ่เหลือแหละ
สถานีเห็นว่าเป็นมันอย่างไงจนฝ่าพัง
อืม
ก็ยิงปืนอยู่ไกล
คำสาปที่กัน
ยิงอยู่ปากข้างปั้นเล่าไม่ก่อกันเล่งกันบนข้างเป็น อย่างไงมันเปื่อยไปเรื่อย ยิงหล่อเป่าเว้ย หล่อเป่าปุ๊บมันก็เห็นสวนหมากับสวนขึ้นปั๊บเพื่อน ดูกหล่อเป่า
จะใส่ปืนนะใส่แมวจิบเพ่นนะ
ยี่สิบสี่ได้ครบรอบ
อือฮึ
เมื่อเมื่อหอบนี้มันยี่สิบสี่กรกฎาคมเนี่ยระวังได้เมื่อเขาครบรอบ <laughs> รางวัลครบรอบ บึ้มบั่มบึ้มบั่มกัน ถนนจนไม่บังเรียน ถ้าคนก็เตรียมกันได้เลย
เตรียมมาแล้ว
เตรียมของใส่รถไปเบิ่งแล้วลงมา ใครเนี่ยตัวนั้นกว่างสี่เลน ถ้าสองเลนกันตะกอนมือ ต่อด่ากันไป
ยิ้มหัวกันไปว่าปลาสิลง
น้ำมันก็ในเติมน้ำมัน ทำบอลเตรียมแล้วทำบอล เติมแบตเติม แบตรถเติมแบตคนไว้ พร้อมหาสิบมาสิบ ก็อย่างน้ำ
ว่าจะมาถ่ายกินปลากระป๋องน้ำจ่อเลยไปกินให้ปัวเขาดอไปได้ป่ะ
เงินหมดก่อนมาได้อยู่
เออ
ครอบครัวลาพันก็ได้
หมูจะวางไหนเว้ยหมูนี่ก็ได้ ทบจะกับสวดซ้อนนี่เป็นหมื่นแค่นี้เว้ย แต่ว่ารอบสองโมงซะ ป่ะ จะได้รอบสองรอบสามนี่อย่างมันซะแบบว่า ว่าเนี่ยได้ป่ะ จูงไปดี ไปเขียวสวย ทางอำเภอขอไปอำเภอได้ครับนี่
ตัวบนเกาขามจมหน่อยใจอยู่
น้อย
เฮ็ดแต่มันปลาขาวเฮ็ดแต่มันบูเปื่อย
เออ
มันเกาขามแนมขวมไปเสือยแล้ววะ
ว่างไว้
เฮ้ย บ้านตะบนแท้ๆเฮ็ดแต่บางเพิ่นหากินหาหากินน่ะเนาะเพิ่นว่า แต่เขาว่าเดียวเนาะ
ไว้
มันจำเขาเขาขามตะบนแท้ๆบ่เฮ็ดไว้
เนี่ยไปว่างเว้ย
ไปเวียนไว้จังได๋เนี่ย ก็ปลาขาวบ่โดดสิบูเปื่อยไปเว้ย
เขาก็เขาสิว่านี่สิแล้วผู้เจ้า
เรียกเฮ็ดเว้ย ตะบนเกาขามเฮ็ดจักหม่อง
อืม
แต่เขาว่าอยู่นี่
สุริแหวงเขาว่าเขาขาม
พุ่นบ้านเขมิ้นต่ำ
เบิ่งเอา
ขี้ฟ้าไหลผ่านยาวๆอยู่ บ้านละแวก
บ้านบักละแวก
เดี๋ยวบั้งไฟใหญ่ลอยขวบมา
ว่ามันสิว่าขวมมาได้เป็นหยังมันน้องไอ้บ่ท่อมันคือขวมไปหลายมันช่อง เอาบางแรกเป็นช่องเขา ยิ่งง่าย
แถวหนองโคกแถวไหนมันเป็นอันนั้น
พวกไปบ่ฮอด
คือว่างที่ถนน วันนี้ไว้กันบ่
โอ้ยเสียไว้เมื่อยแท้ โอ้ย น้องนางสจันบ้านนาบ่เจียงโยจะตาจะเจ็บ บ่มี ถนนงามบ้านเฮือนคนบ่หลายเว้ย บ่แม่นเนี่ย
อาดลาดดีคักไว้ถนน แต่มันขี่ฟ้าลายมืดครึ้ม
ขี้ฟ้าเยอะ
เวียนภูเขาคัก
เตรียมตัวเด้อเตรียมตัวเด้อ ทางเลยเด้อทางเลยเด้อ ทางเลยเด้อทางเลยเด้อ
เสียต่อกันแต่มันก็เวทเนาะ
พอแล้วงบหยิบกันอยู่มันบ่ลงตัว
ยังว่าเว้นระยะไว้บ่พอสองร้อยเมตร
อืม งบหยิบบ่ลงตัวจังซี่ล่ะ
เฮ็ดพร้อมกันมันก็แล้วแต่พุ่น
โอ้ยิ่งยังเข้าใจ น้ำตาตกใน จีห้อยเกลือบ่มีเห็ดปวกบ่
จะเข้าห้องน้ำเร็วหลายกว่า
น้าเฮาก็ไข่เด้ หลัง พอได้อยู่ใช่ไหมพอบ่ขี้เหร่
ลึกคึกคักแน่อย่าว่ามื้อนี้
มันคือกีแหละ
เสีย เพื่อนมีเงินเฮา สิได้ไปต่อหรือสิอยู่อยู่ซ้ำนี่
จะไปต่อหรือจะพบซ้ำนี้
ร้านนี้ข้างในใหญ่คักหลายเขาของ
นี่มันลัดฟาดอยู่เด้นี่
ซีดีแค่นี่ แม่นสนุกเลือก
มันสิมีกระโปงให้เฮาบ่เท่านั้นน่ะ
อีกหนึ่งก็บ่แพงบิ๊กซีเด้บิ๊กซีค่าเช่ามันแพง
มึงมาหยังนี่มาหยังนี่
ธกสมันก็มาหาเงินตัว โอ้มันรถหลายไปมื้อนี้
จอพยพจ้ะจ๊ะ
เตรียมของอพยพเข้าสู่